ครับพี่น้องผม เบิ่งนกครับ นี่ครับ จับแทบได้เลยครับ นกเขาครับ ความเชื่อง ความบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังมัน มันก็เชื่อง มันก็ฮู้คือกันครับว่าบ่มีไผเฮ็ดไผอิหยังมัน ทำลายมัน บ่ประสงค์ร้ายกับมัน มันก็อยู่ของมันครับ บ่มีย้าน บ่มีหยังครับเนี่ย นกเขาเด้ครับเนี่ย จับเอาก็ได้ครับเนี่ย ความเชื่องของมันครับ ไปกินมันลงแล้วครับพี่น้องบาดนี้ <laughs> โอ้ย เบิ่งเอาครับนี่ครับ เนี่ย ไก่อยู่บ้านยังแคะกว่านี้ครับนี่ ห่าง 10-20 เซนแล้วครับนี่ กับคน โอ้ยเนาะ ไปแล้วครับ กลับมาแล้วครับ บ่ได้ย้านเลยครับ ย่างหาคนริ้วๆ ครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ อ้าว ฟังได้ ออกยูทูบแล้วครับ นกเขาตัวนี้ครับ นี่ครับ ตาฮักบ่ครับ สัตว์โลกครับ <laughs> ไปแล้วครับ ตะลันตะลัน หากินของเขาครับ